สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปาย สู่มุมสู่แจของโลกเด้อ พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ Saipa_channel ครับมื้อนี้ก็ได้เนื้อมาจากตลาด ก็สิมาเฮ็ดเมนู กับแกล้มคือเก่านั่นล่ะ อุเพี้ยครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดก็ ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เอายาวเลยบาดนี้ ตอนเป็นตอนครับ แล้วแต่ผู้มักบ่ว่ากัน มักใหญ่ก็หั่นใหญ่มักน้อยก็หั่นน้อย มักไผมักมันครับ อีพ่อแม่เอ้ย ก็ไล่ อ่อนซ้อนดี ใจบ่ดีให้แท้ครับสูตรนี้ ถ้าไผบ่แซ่บต้องไปโรงบาล หั่นครับหั่นหั่น นี่ล่ะ ลูกเต๋าบ่ เต๋าก็ได้ แล้วแต่มัก อีพ่ออีแม่เอ้ยอ่อนซ้อนเด้พู้นน่ะ เอาพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วครับหั่นเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสกันเลยครับบาดนี้ ครับได้การแล้วบาดนี้พร้อมแล้ว เครื่องก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดธรรมดานี่ครับ เพี้ย เนื้อเราหั่นแล้ว ติดมันจักหน่อยเด้อมีมันจักหน่อยนี่แซ่บเด้ออุเพี้ย เอาครับขั้นตอนปรุงเลยบาดนี้ ปิดไฟแล้วก็ ให้มันร้อนหน่อยหนึ่งก่อนใส่น้ำหน่อยหนึ่งครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงไปเลยไปลีลาก่อน ใส่ลงไป ข้าวเดียวก็ได้กินครับ เกลือ ลงไปหน่อยหนึ่ง เพราะมันจะเค็ม น้ำเลย การแล้ว หอมครับ บ่ยากครับ ง่ายๆสไตล์สายป่า ข้าวเดียวก็ได้กิน ใส่เพี้ยครับบาดนี้ เอาเพี้ยไปต้ม ต้มหอมๆ เนี่ย ได้การแล้ว ใส่ลงไปเลยเอาเนื้อใส่ลงไป อ่อนซ้อนเด้อีพ่อเมียนี่ กุลิกุลิคนให้มันเข้ากันครับ หมักไปก่อน ใจเย็น บ่ยากจักแนวครับข้าวเดียวก็ได้ ขังไว้นี่ก่อน เนี่ยเอ้ยได้การแล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงรสตัวบัดนี้ บ่ยากอีหยังภาษา อุเพียเด้อ หัวอาหารครับ ใส่ลงไปหัวอาหารหน่อยเดียวพอ อย่าใส่หลายใส่หลายแซ่บ บ่เป็นตาใส่ดอกมันตีกันแซ่บหลาย นี่ครับแจ่ว มักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย ตัว กินเลยเนาะข้าวคั่วครับโขลงก่อนเนี่ย เหนียวตุยตุย อีพ่อเมียเอ้ยอ่อนซ้อนเด้ น้ำปลาครับ หมอก นี่ล่ะเกียร์ก็ใส่แล้ว ไม่ยากอีหยัง ง่ายๆจะตายสายปลาครับ ข้าวเดียวก็ได้ โอ้ยออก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  เนื้ออย่าเผ็ดโดนครับ มันสิสุกมันสิแซ่บ อุเพี้ยสไตล์สายป่าครับ ผักตัวบาดเนี่ย โรยลงไป ต้นหอมผักชีครับ แซ่บแน่นอน ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อ สะระแหน่ครับ ใส่ไปมันสิแซ่บ ปิดแก๊สเลยบัดนี้เราเอาไปซิมกัน ทีมงานถ่ายทั้งนอกพุ่นนะโอ้ย เวียกบ่งานการบ่สร้างถ้ากินได้กับแกล้ม ไปเลยครับบาดนี้
ต่อมาดีกว่า
เอาครับบาดนี้ มาซิมกันเบิ่งครับ เดี๋ยวให้ ทีมงานซิมเบิ่งก่อนโอ้ดังถ่ากินแต่5 โมงแลงพุ่น เอาซิมเบิ่งดูเป็นไดอุเพีย
โอ้ หอมเถอะวะ
เป็นได รสชาติ
อ้าว
จับบ่จับบ่
จับเลย บ้านหอมหอม
เอาซิมเบิ่งดูซิมเบิ่งดู
อุเพียครับมื้อนี้ครับสุดยอดครับสายปลาใช้นอนเท่าคือเก่าล่ะฮ่าฮ่าเย่
ไปปลาเทนอนเด้อ
เสียบคือเก่าเสียบคือเก่าเนี่ย
Channel ไอเวน
ไปเลย
โอ้ขมขาขนาดความลำดีขนาดเลยวะ
จับบ่จับบ่
เจ๋งเจ๋ง
ดำช้างไม่สัจเจน
อะไรอะไร โอ้คนกำลังเลยว่ะเอา
จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
เจียมเด้ หมูอ่ะ
กดติดตามซับตะไคร้เด้อครับเด้อ
นี่ ไอ้เจมดูไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ